สบายดีสบายดีเนาะทุกคนสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวชำเหนือ channel มื้อนี้อั่นอาการปกติละเด้อทุกคนก็เลยมาเฮ็ดคลิปเออทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะย่างออกย่างออกมาเลาะตอนแลงๆตอนอ่าตอนค่ำๆเนาะมาเหอะทุกคนได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศตอนค่ำๆแลงๆเออได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเดี๋ยวสิเหอะเบิ่งทุ่งนาที่น้องตุ๊กเคยไปดำเนาะคนนี่เนาะวิวบรรยากาศวิวบรรยากาศแถวขัวน้ำซำหาเด้อนี่แล้วก็ทุ่งนาตรงนั้นแม่นน้องตุ๊กเคยไปดำมาก่อนเนาะทุกคนเนาะแต่ก็บ่ได้ไปโดนแล้วเนาะบ่ได้ลงไปโดนแล้วเด้อบรรยากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มเนาะทุกคนไปมื้อนี้น้องตุ๊กว่าสิพาทุกคนไปย่างไปหาหมู่อยู่สวนสาธารเด้อทุกคน มีผู้เดินโทรมาเนาะเดี๋ยวโทรหาโทรศัพท์ก่อนเด้อฮัลโหลฮอดครัวฮอดครัวนะสกลางฮัลโหลเอ้าก็ย่างไปนี่นะ <laughs> ย่างถ่ายคลิปไปนี่นะเออเอออ่าทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้แม่นหมู่โทรหาเราว่าฮอดแหละมื้อนี้น้องตุ๊กก็ต้องมีภารกิจเนาะ <laughs> ย่างไปหาย่างไปหาหมู่อยู่สวนสาธารณะเนาะทุกคนเนาะข้ามทางอีกก่อนบ่ถึกเบื้องเนาะไปทุกคนย่างไปเนาะทุกคนย่างไปว่าเฮาสิฮอดหมู่เฮา <laughs> เจริญเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หมู่ของน้องตุ๊กก็ได้โทรมาแล้วเนาะโทรมาถามว่าฮอดไสแล้วน้องตุ๊กย่างเมื่อเนาะเขาขี่รถจักรเมื่อหลังจากที่ซักยาแล้วก็เป็นไข้อยู่สองมื้อมื้อนี้ก็เลยยังไข้ก็เลยออกออกมาย่างเล่นเนาะทุกคนออกมาย่างเล่นลุกแต่เฮือนมาก็ย่างมาประมาณสิบนาทีนี่ได้แล้วทุกคน อ่าเขาย่างมาทางเขาย่างไปทางหน่วยแก้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเขาจะบ่ขึ้นกับหน่วยแก้วเขาจะบ่ไปทางหน่วยแก้วอู้เสืออยู่นี่งามเว้ยตอนไหนน้องตุ๊กเคยพาทุกคนมาย่างย่างตอนเช้าเนาะนี่เนาะน้องตุ๊กพาทุกคนมาย่างตอนตอนแรงๆขายแรงบรรยากาศมันเป็นอะไรเนาะหาเบิ่งกันเด้อทุกคนน้องตุ๊กก็บ่ฮู้เนาะว่าสิไปเจอเด้อทางหน้าเนาะย่างมาอีกหน่อยนึงก็หน่วยแก้วแล้วเนาะทุกคนแถวนี้จะเป็นโรงแรมหมดเด้อทุกคนนี่นะแมนห้วยน้ำแมนอันนี้นะมีร้านอาหารแน่เนาะทุกคนแถวนี้จะเป็นโรงแรมหมดเนาะเฮือนพักค่ะแคมแมนโรงแรมชัยพาสุขทุกคนต้นนั้นนี่มีดอกเลยนะเขาเอิ้นดอกอันเดอกี้บ่ฮู้แต่ว่า <laughs> ดอกก็กินได้เบิดก็กินได้ถ้าบ่ไปเด้อทางหน่วยแก้วเอาสิย่างขึ้นทางไหนเนาะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อันนี้เฮือนเก่าแก่ของไผทุกคนย่างมาส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว เกิดสิฮอดแล้วเด้อทุกคนอันนี้คือห้องการตำรวจเด้อห้องการห้องการตำรวจแขวงทางนี้ก็ทางฝั่งนั้นเลยเนาะทุกคนมาทางนี้ก็จะมีร้านร้านจุ่มแล้วก็คนมาออกกำลังกายหลายๆเนาะทุกคนนี่ร้านจุ่มต้นค้อมีต้นมะค้อเด้เนาะมีต้นค้ออยู่ทางหน้าแต่ว่าร้านเขาบ่เปิดเด้อย่างต่อไปเนาะคนหลายเลยทุกคนคึกคืนเนาะออกกำลังกาย คนมาออกกำลังกายหลายเนาะทุกคน อืมค่อนข้างที่จะหลายคนมาหลิ้นแล้วก็มาออกกำลังกายเนาะทุกคน นี่ต้นดอกไม้ที่อั่นน้องตุ๊กมาตอนหนึ่งกับเด็กน้อยค่ะแม่นยังยังบ่ออกเบิดเนาะซึ่งออกเบิดแล้วเนาะยามหนาวนี่ก็น่าจะเห็นดอกแล้วเนาะก็จะมีคนมาออกกำลังกายแล้วก็มาขี่รถถีบอีกหรือว่าพาลูกมาหลิ้นมาเที่ยวเนาะแล้วก็จะมีขายเครื่องค่ะขายเครื่องหลายอย่างอยู่เนาะทุกคนคล้ายๆคืออยู่แคมป์ของหั้นแหละแต่นี่เป็นสวนสาธารณะเนาะจะมีแบบเป็นมีมีรูปปั้นที่เป็นเป็นบรรดาเผ่าที่อยู่ในเมืองชำเหนือเนาะนี่ป้ายเนาะอ่ามีมีจักชนเผ่าฮู้เนาะน้องตุ๊กก็จื่อบ่ได้มีชนเผ่าลาวแล้วก็ชนเผ่าลาวเทิงชนเผ่ายาวชนเผ่าพ้องประมาณนี้แหละทุกคนตามน้องตุ๊กจื่อบ่ได้เนาะบรรยากาศครึกครื้นดีเนาะทุกคนน้องตุ๊กย่างมานี่น้องตุ๊กก็รู้สึกแบบว่าหอบแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวไปหาหมู่ก่อนเดี๋ยวค่อยย่างเลาะเนาะมาย่างทุกมื้อคือว่าจ่อยแท้โทรหาหมู่น้องตุ๊กก่อนบ่ท่าโทรละเห็นละ ต้องจะไปกันเด้อ
เราอัดที่บ่
<laughs> เห็นแล้วเนาะทุกคน
เออ อาจารย์รถอะไร ต่อ
อืมจ้ะ
เครป
เครป
อีบ่ไปก็ได้ เน่ ไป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  ไปไปกินมื้อนั้น
โอ้ยรถ
เสียแล้ว
ตกเจอ
วันตื่นก็ตื่นนำ
ทุกคนเขาอ่ามีคนมาเต้นโอโรบิกแต่เนาะแล้วก็มีเด็กน้อยมาแล่นเล่นแล้วก็ขี่รถถีบอินเลยเนาะทุกคนเนาะส่วนหลายก็เป็นคน
กัน ไปเต้นนำเขา
คนออกกำลังกายไปแม่เต้นนำเขาทัน
น้า
<laughs> ไปแม่
มึงผล กันที่ท่านหนูกันที่เต้นอยู่
ว่า <laughs> พาลูกพาเต่ามาย่างเล่นเนาะเออจูสพิมพ์
เต้นนำเขา
เขาเอาเข้ามาเปิดนี่ กราบสบายดีเดี๋ยว โอ้เย็นชูค่ำแล้วเนาะหกโมงละเข้ากองบ่เข้ากองบ่เข้ากองบ่เบิ่งเบิ่งเล็กหน่อยเตะเตะบานกันเนาะทุกคน เขาบรินสเก็ตสเก็ตบอร์ดให้เบิ่งเลยเนาะอันนี้คือหินต่างจำลองเนาะทุกคนไปยางออมเนี่ยก่อน
อ๋อมีตัง
เป็นตาเบิ่งเหรอ
เขาเต็มลูกหมูแล้วเขาละเคยแล้วเนาะ
มันก็ไปน้ำจังบะได้ค่ะเขาเต้นทุกมือ
แนวสมมุติแนวเฮานี่ไปก็หาหานั่นเนาะ
เฮาก็คันจิเต้นก็ต้องมามามือทำอิฐก็อยากเกะกะกะนิดนึงมือที่สองค่ะกันนั้น
ท่านเขา อ๋อนี่ก็จะเจ็บท้องมาละ
เป็นเลย
กินสมคนเดียวจานนึงเยอะๆงับ
พอนุบาลเข้าเนาะ
ไม่อยากสละคำน้ำสนาบาหาหกเถื่อแล้ว
แท้
เม่ตาเม่
ทุกคนอันนั้นคือบัตรองค์ตือพูน
ดิบเด้ จิ๊บเด้สบายดีนะบอก
สบายดีแด้
สบายดีสบายดีสบายดีโอ้ยเกิดสบายดีสักครู่ได้บ่
โอ้ระวังตก
อืมบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายเด้เอ้ยเพิ่นเห็นสักครู่เพิ่นอ่ะ จะคือตัง
ไม่
อันนี้หินต่างจำลองค่ายคือเลยเนาะทุกคนเนาะแต่เป็นอันจำลองตืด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 
แบบมาแล้วมีความพูดค่อยแบบสมองอะไรล่ะลูก
โอ้มือนาเอาแบตมาตีบ่เขา
เอามาแม่
เออก็จะไปซื้อก่อนเนอะ
อืมนี่สองคนปิ้งปองปิ้งปอง
เออแถวมาทุกมือเลยล่ะ
กันยากมาทุกมือเห็นไงยากมาเถอะ
มาทุกมือเลย
แต่ว่ากันมันไม่คู่
มาต่อกันแม่บ่มีคนสไลอ่าสไลด์สเก็ตให้เบิ่งนี่หรอก
มีแต่คนเตะบานนี่ล่ะ
คนหลายหลายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้นหกหรือเจ็ดโมงเนาะทุกคนเนาะอุ้ยยานมากๆลอยเสื้อหัวเท่ๆ
ตื่นนะ หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งแล้วเนาะอืมเขาเจ้าก็มาเต้นแบบนี้ทุกมื้อเนาะทุกคนเต้นออกกำลังกายแบบนี้ทุกมื้อ พาลูกพาเต่ามาย่างอินก็เตะบ้านออกกำลังกายขามาถามาแบบนี้ทุกมือคือจิจอยแต่ถ้ากินหลายคือเฮาคือจิบ่จอย
เป็นไปไป
<laughs> เป็นไปบ่ได้เฮ็ดวิดีโอสัญญากับตองก่อนจิมาทุกมือบ่ถ้าถ้า
มา
ถ้าไปเตือนอันตีดอกมาสิมาทุกมือบ่
มา
อ่าจอยผมจอย
ได้ไปด้วยกัน
จอยไปด้วยกันอย่าว่าล่าเลยเนาะ
โอเคสัญญาแล้ว
สัญญาละเด้อมีวิดีโอเป็นหลักฐาน <laughs> จะมาตีแบตตีเป็นบ่เหลืองหนึ่งตีเป็นบ่เหลืองหนึ่ง
เป็น
เป็นอ่ะถามคนนี้ก่อนว่าเป็นบ่ <laughs> ถามคนนี้ก่อนว่าเป็นบ่นี่มีชนเผ่ายาวกับชนเผ่ามงเนาะนี่แต่ละแต่ละจุดจะมีสุดอ่ารูปปั้นจำลองของชนเผ่าเนาะทุกคน
แต่ละส่วนเฝ้า
แต่ละชนเผ่าน่าจะครบบ่เนาะ
คุก
อ๋อสี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้าชนเผ่าบ่ฮอดดอกเนาะอ่าชนเผ่าที่อยู่ซำเหนือหรือว่าแขวงหัวพันนี่เนาะจะมีทุกจุดจุดจุดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอยู่เนาะทุกคนเนาะอืมแล้วก็
เอ้ยล่านะ
ป้ายแล้วก็จะมีขายเครื่องขายของกินอยู่แถวนี้เนาะอยากกินอะไรวะคนมาตีแบดหลายๆอ่ะเขาก็ไปซื้อมาตีอันนี้เด้อน้องตุ๊กกับอันน้องตองกำลังสัญญากัน <laughs> ตีมือเขาขายเดี๋ยวนี้
ยันตาเลย
ไม่เพื่ออันนี้เหมือนเลยเหรอ
พูดเลยจุกลองเหรอ
เสียเงินละบ่ลองไหมมึงอ่ะ
จ้ากูแม่
เสียงศพ
กูจะลองให้เบิ่ง
หวยคูด
ละ
เอาแม่เบอร์สิบพัน
นี่ล่ะเบอร์สิบพันเสียงศพ
มึงจะจ้ากู
เออเออกูจะจ่ายเหรอสิบพัน
อ้าว
คำว่ามึงอินใกล้เป็นเรื่องของมึง
เบอร์หนึ่งสิบพันเหรอ
แม่นแล้ว
อันนี้คือหวยคูดเด้อ
ว้าว
สาวพันนี่น่ะเออ
เอาไอเดียตุก
คำมันกำไรแล้วฮะเหรอจุกโต
เอาไอเดียตุก
เอาหูแล้วจับเลยบึงอ่ะ
ง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายๆเลยขอมันได้เด้อ <laughs> เอามาลุ้นมาลุ้น
เอาเลยคูด
โชคดีเลยกำลังลำไย
เอาเลยคูด
เอามือเลยวะ
ก็ไอ้นั่น
มือ
อันพูดความมีแต่เดียวไหมปี
เอามือรถสิบสี่
หนึ่งสี่
อ๋อสิบสี่เหลือหนึ่งสี่อันเดียวกันมานะ
เมียแล้ว
เอาหน้าตา
อย่าได้อย่าได้
หน้าตาคนรุ่น <laughs> หน้าตาคนรุ่น
โอ้ยตายแล้ว
โอมเพียง เฮ้ยมือคู่ดันคู่ดันเทิงไปเบ็ดก่อนนะจะมาคูดเงินทีหลัง
เก้านี่คือเพียงเท่านี้แหละ
โอ้ยหนึ่งหา
โอ้ยเนาะโอ้ยขวาเอ้ย
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่
อุ้ย
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
โอ้ย
อันสุดท้ายโอ้ยเสียเงินสิบพันล่ะ
สี่
อ้าวสิบพัน
ใจ
บุมานละบุมานละเจ้านะ
ตุก แท้ดูเนาะมึงเวนี่
อืมเอาไว้เลย
โอ้ my god
โอ้ my god ร้อยล้านนั่นเนี่ย
เจ็ด
หวยคูด
เออแม่แล้วก็เลยสาม้พัน
โอ ย ถ้าว่าตัวเลขอยู่นี่เนาะค่ะอยู่บนนี้เขามีมีอันตัวเลขที่ถือกับหนึ่งสี่นี่แม่นเขาจะได้เงินตามที่
สี่ใบละสาวเนาะ
มีอยู่กองนี่ดอกทุกคน
นี่ก็เบอร์สิบ
มีคนถืออยู่อ่ะ
ก็มีรางวัลหน่อยมื้อนั้นเรามาเราคือรางวัลเยอะสองล้าน
อ๋อ
แท้เท่าไหร่อันนี้ดูเนาะ
เราไหวหนึ่งนั่นเลย ไหวหนึ่งนั่นเลยห้าแสน
ร้อยหนึ่งเนาะ บาสนาเขามีบ่ <laughs> ถามบาสนาเขามี ทุกคนตอนมาหันยางมาตอนตอนเมื่อแม่มาฮับ <laughs> ขี่รถกลับบ้านไปเด้ออีแม่ซอกเนาะ <laughs> บ่ได้คอบอีแม่เย็นเย็นคลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตู้เฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยน้องบ๊ายบาย